อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ของที่เอาไว้ประกอบตู้นะเป็นพวกมิเตอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พวกมิเตอร์นะครับนี่ครับ หลายๆที่ไม่มีที่นี่มีนะครับเป็นเฮิร์ตนะครับ ตัวนี้เฮิร์ตสามร้อยแปดสิบโวลต์สามารถวัด cycle ได้นะครับ วัด อ่ารอบนะครับ วัดความถี่ อันนี้ก็จะเป็นแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็สองร้อยแอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ เรามีแอมป์เยอะมากนะครับร้อยแอมป์พันแอมป์ก็มีนะครับ แล้วก็มีวงเล็กก็มีนะครับไอสี่เหลี่ยมมันใหญ่เนี่ยก็หน้าเขาจะอยู่ที่ เอ่อเก้าสิบหกคูณเก้าสิบหกนะฮะอ่ะนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคนิดนึงอ่ะอันนี้เห็นเข็มขึ้นไหมอันนี้ผมเสียบปลั๊กทดสอบให้อยู่นะครับนะ ไฟก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟกำลังดีนะครับ ตอนนี้อ่าจะมีเป็นพวกดิจิตอลเล็กๆนะครับ อันนี้ใช้เป็นแทนแทน lamp ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโวลต์ดิจิตอลนะฮะ มีสีทุกสีเลยนะครับ มีแดงเขียวเหลืองน้ำเงินนะครับ เช่นเดียวกันนี้ อันนี้เป็นโวลต์ดิจิตอลแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบอุ้ยอยากจะได้มากกว่าโวลต์ดิจิตอลอยากจะได้แอมป์เฮิร์ตแล้วก็โวลต์อันนี้นะครับบอกสามอย่างเลย เขาให้ ซี ที ขนาดร้อยแอมป์มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเจ้า ดับเบิลยู โอ พี สอง กับ ดับเบิลยู โอ พี สี่ นะครับ เป็นตัว กันไฟตกนะครับ คุมไฟตก เหมาะกับการใช้กับพวก อ่ามอเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก คอมเพรสเซอร์อะไรพวกนี้ครับ เวลาไฟตกแล้วมันเครื่องมันจะพังไง ก็ใช้ตัวนี้เนี่ยในการควบคุมมันให้เครื่องไม่ไหม้นะฮะ ก็ให้ดูนะครับว่าเรามีอะไร จริงมีเยอะนะครับ มีพวกส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อมิเตอร์นี้ไปก็จะซื้อคู่กับตัว selector ด้วยนะครับ selector สีเหลืองๆเอาไว้บิดดูนะว่าต้องการดูอะไรนะครับ ดูโวลต์ก็บิดไปช่องโวลต์นะครับ ดูเฟสไหนก็ บิดไปได้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม